สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวร้านจีนถงถังนะคะ บรรยากาศร้านก็กว้างขวางนะคะ อาหารก็มีให้เลือกมากมายค่ะ น้ำจิ้มก็มีเยอะนะคะ แล้วก็พวกหมูเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะใส่ในตู้นะคะ ก็ดูค่อนข้างที่จะสะอาดนะคะ แล้วก็มีหลากหลายมากๆเลย มีเยอะนะคะ เรารวมไปถึงหอยแมลงภู่ตัวใหญ่มากนะคะ แล้วก็ผัก แล้วก็ไอติมหลากหลายเลยค่ะ นี่ค่ะหม้อเขาก็จะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ เราก็สั่งอาหารมาเต็มโต๊ะนะคะ นี่แต่ทีเด็ดของร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นซุปหม่าล่ากับน้ำซุปกระดูกหมูนะคะ เราก็เริ่มเอาเนื้อทยอยใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็มานั่งกินกันค่ะ ดูหอยตัวใหญ่มากๆนะคะ หลังจากที่เราเริ่มไปกินไปสักคำหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ได้ลองน้ำจิ้มของหม่าล่าของร้านเขานะคะ ก็อร่อยค่ะ แต่ที่สำคัญไอ้เส้นอันนี้อร่อยมาก มันจะเป็นเหนียวหนึบๆนะคะ ซึ่งไม่เคยกินมาก่อนก็มากินที่ร้านนี้นะคะ เส้นอันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเส้นอะไรนะคะ นี่เราก็กิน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  อร่อยสุดๆนะคะ รีวิวร้านนี้บอกเลยว่ายอดมากอยู่ตรงห้วยขวางค่ะ แถวแถวห้วยขวางรัชดานี่เอง ไม่ไกลไม่ไกลนะคะ หลังจากที่เรากินเสร็จเนี่ยโหเกลี้ยงหม้อเลย คนก็ทะเล ทยอยเริ่มเข้ามานะคะ จบการรีวิวแล้ว